ยังไงอ่ะ
กินเป็นตาแซ่บแท้ยูดา หือ แซ่บบ่ลูก
เจ็บค่ะ
อืมไผให้ยายบ่
หวาน ค่ะ
ยายให้อีหล่าบ่
ค่ะ
อืมมักคักเนาะบักม่วง
ค่ะ
สิบนิ้วเลย เฮ้ย อื้อหือ สั่นหัวดึนๆ <laughs> แซ่บคัก สั่นหัวดึนๆ
เสียบไรพี่น้อง
<laughs> เอิ้นพี่น้องกินนำบ่ อุ้ยไผสิกล้ากินนำเด้เนาะยูเอ้ย สิบนิ้วบักอย่างคัก หืมระวังมันหลุดมือเด้อ อีหล่าบ่ได้กินเด้อน่ะ อืม
แซ่บนะ
<laughs> เด็กน้อยพ้อบักม่วง <laughs> เด็กน้อยพ้อบักม่วงสุกเนาะค่ะ <laughs>
เวียดเวียด รูดมือกูนี่เด้เนาะ รูดมือหนูนี่เด้นี่
อืม
ว้าย
กินแล้วไปอาบน้ำเด้อลูก มอมแมม อืมแซ่บคักเนาะหวานบ่ลูก หวานแรงเนาะ <laughs> พี่บ่เคยกินเนาะ เคยกินอยู่บ่บักม่วง หือ
โอ้ยกินได้ค่ะพี่น้อง
อืมเป็นตาแซ่บเลย หวานแรงบ่ลูก
ค่ะแม่
อืมใช่ล่ะของแม่
ยายบ่ได้เอาให้ยายกินบ่ล่ะ
บ่
อ๋อ
โอ้ยแม่บ่ได้กินเลยเนาะอีหล่ากินหมดเลย
ยายบอกว่า มันเบิดแล้วผู้ว่ายายกินเบิด
อืมเหลือหน่วยเดียวบ่ลูก
นั่น
อีหล่าก็บ่ให้แม่กินนำเลย บ่ โอ๊ย บ่รักแม่บ่นี่
ครับอยู่แต่ว่า
<laughs>
ลืมเอาให้แม่กินน้ำ
โอ๊ยกินจนหมด โอ๊ย บ่ถามแม่เลยว่าแม่อยากบ่
ลืมถาม
<laughs> กินเผื่อแม่บ่น่ะ อุ๊ย เฮ็ดหยังน่ะ
แกะเปลือกมันออก
อืม แซ่บแรงเนาะ อื้อหือ
เสียบได้จงว่าเรียเอาเรียเอา
<laughs> ระวังอันยางมันได้อลูก
เออ อืม
อืมคำสุดท้าย อืม <laughs> พอแล้วเหลือแต่แกนล่ะได้ลูก <laughs> ยูดามักบักม่วงแห้งเนาะค่ะ แซ่บหลาย อืม อืมพอละลูก ทิมซะ ทิมซะไปล้างมือเด้อ <laughs> คนหน่อยกินบักม่วงค่ะเบิ่งนี่ บ่สนใจหยังเลย แซ่บหลาย <laughs> เห็นแกนบักม่วง <laughs> คนหน่อยเห็นแกนบักม่วงเนาะค่ะแซ่บหลายเบิ่งบ่ยอมถิ่มเลย มากหลาย <laughs> โอ้ยปวดหัว เอาถิ่มซะลูก มันเบิดแล้ว <laughs> แหะ <laughs>
แกนมันไปนำ
โอ้ยแต่กินได้ก็สิกินเบิดเนาะแกนมันก็ดี ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเร็ว เร็วเร็วเร็ว
กินไม่ยอมกินเลย
<laughs> แซ่บคักนะคะเพิ่นเพิ่นกิน บ่ยอมถิ่มเลยค่ะ ไม่เขียวหักได้ลูก <laughs> เขียวรุดออกมาทำเลย <laughs> ฝากช่องหน่อยค่ะ ฝากช่องหน่อยค่ะ ถือเม็ดม่วงนะ ถือเม็ดม่วงนะฝากช่องหน่อยค่ะ เร็วเร็ว
กินกับบอทิมครับพี่น้อง
เร็วเร็ว
สวัสดีค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องยูดาลูกสาวพ่อวุธกันสีนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดซับสไครต์กดติดตาม ช่องยูดาด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
<laughs>